พี่เอาจริงนะพี่กล้าสาบานกับหนูป่ะว่าพี่ไม่เคยขับรถเกิน120พี่แน่ใจป่ะอ่ะพี่พูดมาพี่แน่ใจป่ะพี่กล้าสาบานกับหนูป่ะกูเป็นตำรวจให้เกียรติเครื่องแบบกูด้วย โอ้โหอันนี้น่ากลัวมาก ผิดแล้วไม่รับผิด ไม่ได้เลยนะคะคุณจะต้องขอโทษทันทีจากใจของคุณเลยห้ามขอโทษแบบขอไปทีเด็ดขาด Kru Ngor เนี่ยถือมากเลยนะการขอโทษแบบขอไปทีเพราะการขอโทษแบบขอไปทีทำลายนิดข้อไหนคะอ่ะขอโทษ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  ความสำคัญค่ะคนที่ตกท้ายความสำคัญจะไม่ชอบมากเลยการขอโทษแบบขอไปทีขอโทษทันที Kru Ngor เองอย่างที่บอกค่ะคนตกท้ายความสำคัญบางครั้งบางทีค่ะเรามักจะทำสิ่งที่ไม่ยอมขอโทษคนอื่นเพราะอีโก้เรามันเยอะอีโก้เยอะแปลว่าเราเคารพตัวเองสูงหรือต่ำต่ำเมื่อเราเคารพตัวเองต่ำเราเห็นคุณค่าในตัวเองน้อยเราจะขอโทษคนยากฉันขอโทษคนไม่เป็นหรอกใครที่พูดคำนี้รู้ไว้เลยค่ะว่าคุณต้องทำงานกับการเห็นคุณค่าในตัวเองเพิ่มขึ้น Kru Ngor เคยครั้งหนึ่งขับรถไปสมัยก่อนที่ยังไม่เคยพัฒนาตนอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะคะขับรถไปบนทางด่วนแล้วโดนตำรวจเรียกเพราะขับเกิน120ขับเกินไปไม่เยอะค่ะขับเกินไปประมาณแบบ127ประมาณนี้นะคะ124ประมาณนี้ตำรวจก็เรียกพอตำรวจเรียกปุ๊บเราก็บอกว่าแทนที่เราจะผิดเราผิดอ่ะเขาให้120อ่ะเราเกินไปแล้ว124เราผิดไหมผิดแทนที่ครูจะขอโทษไม่ค่ะครูพูดว่าไงไหมพี่เอาจริงนะพี่กล้าสาบานกับหนูป่ะว่าพี่ไม่เคยขับรถเกิน120เพื่อ สิ่งที่ครูทำครูทำให้นิดข้อไหนเขาสั่นสะเทือนคะ พี่แน่ใจป่ะอ่ะพี่พูดมาพี่แน่ใจป่ะพี่กล้าสาบานกับหนูป่ะว่าคนอย่างพี่ไม่เคยขับรถเกิน120มั่นคงพังมีอะไรอีกสำคัญพังนี่กูเป็นตำรวจให้เกียรติเครื่องแบบกูด้วยถูกไหมฮะโอ้นั่งชี้หน้ากูด่ากูเนี่ยให้เกียรติเครื่องแบบกูด้วยพอทันทีที่กูไม่ให้เกียรติเขาเขาก็ทำงานกับการเพิ่มอีโก้ทันทีและใช้อำนาจทั้งหมดเท่าที่เขามีจำไว้นะคะคุณกดใครเท่าไหร่เขาจะใช้อำนาจเท่าที่เขามีกดคุณกลับ ถ้าเขาอำนาจของเขาคืองั้นฉันเลิกกับเธอเขาก็จะใช้อำนาจนั้นเขาใช้อะไรเขาก็บอกเลยนี่ผมให้อนุญาตจริงๆเนี่ยบนนี้มันคือ80นี่ผมให้เกินมา120ผมให้เกินเห็นไหมเขากำลังบอกถึงอำนาจที่เขามีผมให้เกินมาถึง120แล้วนะนี่คุณยังเกินอีกนะไปเลยไปจ่ายเงินเลยไปจ่ายเงินตรงนู้นเลยนะสั่งหมดเลยนี่คือเขาใช้อำนาจเลยเขาสั่งครูแล้วตอนนั้นครูก็บอกเบาๆพูดเบาๆก็ได้ก็คุณพูดรู้เรื่องไหมกลายเป็นทะเลาะกัน เสียอารมณ์เสียเวลาเสียตังค์เสียทุกอย่างไม่มีอะไรดีเลย ถูกไหมคะจนกระทั่งวันที่ครูตัดสินใจแล้วครูไม่ชอบตัวเองแบบนั้นเลยอ่ะคืองี่เง่ามากเลยอ่ะแล้ววันที่เรายอมรับตัวเองได้ว่าเรางี่เง่าอะค่ะมันคือวันที่เรากำลังจะฉลาดขึ้นค่ะ กล้ายอมรับแล้วก็กล้าเปลี่ยนแปลงพอวันที่ครูเปลี่ยนแปลงโตขึ้นมาแล้วครูก็ขับมีวันหนึ่งครูขับเกินอีกเพราะครูคนขับรถค่อนข้างเร็วพอครูขับเกินปุ๊บโดนตำรวจเรียกคนละคนแล้วไม่ใช่คนเดิมแต่ป้อมเดิมนะคะจุดเดิม พอโดนเรียกปุ๊บสิ่งแรกที่ครูทำคืออะไร ขอโทษค่ะพี่ หนูทราบมาแล้วค่ะว่าจริงๆอ่ะพี่ให้แค่80แล้วหนูอ่ะแล้วพี่ก็อนุโลมถึง120แล้วหนูยังเกินอีกพร้อมจ่ายเลยค่ะมุมไหนคะพี่หนูจะไปจ่ายชำระตังตรงไหนคะพี่ขอโทษจริงๆนะคะไม่เสียเวลาไม่เสียอารมณ์ไม่หลั่งคอร์ติซอลให้ตัวเองประหยัดเวลาผิดก็แค่ยอมรับผิดแค่นั้นเองแล้วก็แสดงการขอโทษจากใจจริงนะคะ